สวัสดีจ้า นี่คือช่องนิภาพร จันทเกตุเนาะ มื้อนี้แม่กุ้งจะมาพูดถึงเรื่องน้ำนมหมูเนาะ น้ำนมหมูแม่พันธุ์เนาะ พี่น้อง มีเพื่อนๆ หลายคนเนาะ สงสัยว่าหมูแม่พันธุ์เฮาคลอดลูกแล้ว ลูกเพิ่นมีอาการซูบผอม กระตุ้นไปแล้ว กะคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ แม่กุ้งจะมาพูดถึงเรื่องนี้เนาะ บางตัวเนาะ บางแม่พันธุ์ ส่วนมากที่เจอ ที่แม่กุ้งเจอก่อนหน้านี้เนาะ จะเป็นหมูที่เป็นหมูสามสายเนาะ หมูพบปัญหานี่หลายเนาะพี่น้องเนาะ คือให้ลูกกินนมล่ะ แต่ลูกนี่ซูบผอมเนาะ ซูบผอม ลูกบ่อ้วน เหมือนกับบ่ได้กินนมเนาะพี่น้องเนาะ จ่อยพี่น้อง ลูกหมูเฮานี่จ่อย กระตุ้นไปแล้วก็คือเก่า อันนี้ก็คือบอกได้เลย คือถ้าเป็นลักษณะนี้ก็คือน้ำนมหมูเพิ่นตั้งบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ น้ำนมหมูเพิ่น น้ำนมแม่เพิ่นน่ะจะน้อย ถึงเฮาสิกระตุ้นไปก็คือเก่า เพราะสาเหตุคือน้ำนมเพิ่นบ่มีแต่แรกเนาะพี่น้องเนาะ น้ำนมเพิ่นบ่มีแต่แรก น้ำนมน้อยล่ะ เป็นที่หลายๆ อย่างเนาะ บางตัวอาจสิหลังคลอดมีอาการไข้ ตามยาให้แล้วก็เฮาอาจจะฉีดยาให้ในปริมาณที่หลายเกินไปเนาะ เฮ็ดให้น้ำนมเพิ่น ส่งผลให้น้ำนมเพิ่นมีน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ถึงจะกระตุ้นไปกะบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะมานิดหน่อย เฮาเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ เฮาก็มีทางเดียวก็คือหลังจากเฮารู้แล้วว่าสาเหตุนี่เกิดจากแม่เพิ่นบ่มีน้ำนมให้กินนี่ ก็คือเฮาก็ต้องซื้อน้ำนมมาเสริมเนาะพี่น้องเนาะ ผงน้ำนม ผงเทียม ถ้าเกิดหมูที่บ่มีน้ำนมให้ลูกกินเนาะ น้ำนมหมูแม่น้อยมาเสริมลูกเพิ่น ให้ลูกเพิ่นได้กินน้ำนมเทียมนำ แล้วก็กินนมแม่นำเนาะ แต่ว่าก็ยากพี่น้อง ก็ยาก ยากเพราะสาเหตุอิหยัง หมูเพิ่นจะบ่ค่อยอยากกินเนาะพี่น้องเนาะ บ่ค่อยอยากกิน สำหรับตัวแม่กุ้งเด้ เพิ่นจะอยากกินแต่นมแม่เพิ่น ถึงนมแม่เพิ่นจะน้อย เพิ่นก็อยากกินแต่นมแม่เพิ่น แต่ว่าเฮาก็ต้องพยายามเนาะ หัดให้เพิ่นกิน ช่วงแรกๆ นี่เทให้ อาจจะบ่กิน อาจจะเหลือ แล้วก็บูดเสีย เฮาก็ต้องคว่ำ เฮาก็ต้องล้างถาดอาหารให้เพิ่นเนาะ ให้เพิ่นกินพี่น้อง ช่วงแรกๆ เพิ่นบ่กินดอก เฮาก็หัดให้เพิ่นกิน กินแล้วแล้วพอหลังจากที่ 10 มื้อเนาะ 9 ถึง 10 วันนี่ เฮาก็เริ่มให้กินเลียรางเนาะพี่น้องเนาะ ซอยประทังเพิ่นไป จนกว่าเพิ่นสิครบเดือนเนาะพี่น้องเนาะ เฮาค่อยสิจับแยกนม อันนี้ก็เกิดปัญหาจากที่น้ำนมแม่เพิ่นตั้งบ่หลายเนาะ ถึงเฮาสิกระตุ้นไปก็บ่มีเนาะพี่น้องเนาะ ตัวที่หลังคลอด ที่แม่กุ้งเฮ็ดคลิปกระตุ้นไปนะ ก็คือน้ำนมแม่เพิ่นน่ะหลายอยู่แล้วเนาะ น้ำนมแม่เพิ่นนั่นมีอยู่แล้วในเต้า เป็นเพราะสาเหตุที่เพิ่นแห้ง ที่เพิ่นบ่เอิ้นลูกเพิ่นก็คือเต้านมเพิ่นแข็ง เต้านมเพิ่นแข็ง เพิ่นเจ็บเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เลยต้องฉีดออกซิโทซินเนาะ เพื่อกระตุ้นเพิ่น กรณีนี้ก็ต้องฉีดหลังคลอดเนาะ หลังคลอดหรือหลังเพิ่นคลอดทันทีหรือหลังคลอด 1 มื้อเนาะ 1 ถึง 2 วันเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงที่น้ำนมเพิ่นยังเต็มเต้าอยู่เนาะพี่น้อง บ่แม่นว่าผ่านไปอาทิตย์หนึ่งค่อยมาฉีดแบบนี้ก็บ่ทันนะพี่น้อง เพราะว่าน้ำนมเพิ่นน่ะไปแล้ว ลูกหมูอาจจะบ่รอถึงอาทิตย์หนึ่งเนาะ ส่วนมากถ้าเกิดลูกหมูไม่กินนมน่ะ ภายในบ่เกิน 5 มื้อพี่น้อง ก็เสียไปเนาะ ก็บ่ยัง ส่วนหลาย ถ้าเกิดเฮา 2 มื้อนี่เฮาเบิ่งละว่าลูกหมูเฮานี่มีอาการเหี่ยว บ่เต็ม บ่เหลื่อม บ่ใส ขนฟู เฮาจะเบิ่งออกดอกเนาะ ในสายตาเฮานะ ถ้าเกิดแม่เพิ่นน้ำนมดีนะ กินลูกเพิ่นจะเหลื่อมจะใสขึ้นเนาะ สีชมพู พอฉีดยาธาตุเหล็กให้ก็แข็งแรงพี่น้อง แล่น แต่ว่าถ้าเกิดลูกหมูที่เพิ่นบ่ได้กินน้ำนม เพิ่นจะมีแต่เหงาแต่หงอยแต่นอน แล้วก็มาวนอยู่เต้าแม่เนาะ มาวนเวียนอยู่เต้าแม่ คือเพิ่นหิวเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นหิว เพิ่นกินนมบ่อิ่ม อ่ะ มื้อนี้ก็น้ำนมเนาะ มาเว้าเรื่องหมูที่ไม่มีน้ำนมให้ลูกกินเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สังเกตแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ประมาณนี้แล้วเนาะ พอดีแม่กุ้งมาเบิ่งหมู หมูตัวนี้ก็เพิ่นกำหนดคลอดวันที่ 4 จิ๋มเพิ่นก็เหี่ยว นมเพิ่นก็เต็มแล้วเนาะ แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้มีอาการกระวนกระวาย แม่กุ้งก็เลยยืนเบิ่ง พอดีมีเพื่อนๆในเฟซเนาะ เพิ่นทักเข้ามาถามว่าลูกหมูเพิ่นจ่อย ลูกหมูประมาณนี้เนาะ ก็หลายๆอย่างพี่น้อง การเลี้ยงหมูแม่พันธุ์นี่รายละเอียดหลายเนาะ ที่แม่กุ้งเว้า บางเทื่อก็เป็นที่อาหารของแม่เพิ่นพร้อมเนาะ เฮ็ดให้แม่เพิ่นน้ำนมเพิ่นบ่ดี ลูกหมูก็บ่อ้วน บางตัวนี่ก็เฮ็ดให้ลูกหมูเพิ่นอ้วน น้ำนมแม่เพิ่นดี ก็ส่งผลให้ลูกเพิ่นนี่มุกงามเนาะพี่น้องเนาะ สัดส่วนได้เนาะ แล้วก็อาหารเลียรางคือกันเนาะพี่น้อง อาหารเลียรางถ้าเกิดเป็นยี่ห้อที่ดีแน่จักหน่อยนี่ ลูกหมูเพิ่นก็เหลื่อม ได้น้ำหนักเนาะพี่น้องเนาะ พอขุนอนุบาลให้เพิ่นช่วงเลียรางนี่ ถ้าเกิดเป็นหัวอาหารที่ดี พอลูกค้าเอาไปลงขุนนี่ก็คือ เพิ่นจะพุ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นจะพุ่ง เพิ่นจะใหญ่และน้ำหนักได้เนาะ เพราะว่าเฮาปูพื้นฐานให้เพิ่นช่วงแรกๆเนาะ ช่วงที่เพิ่นคลอด ช่วงที่เพิ่นกินนมแม่ ช่วงแรกๆนี่คือเฮาปูพื้นฐานให้เพิ่นได้ ให้เพิ่นแข็งแรง ให้เพิ่นสมบูรณ์ พอเอาลงขุนก็เป็นอีหยังที่สมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็ใหญ่เร็วเนาะพี่น้องเนาะ น้ำหนัก 4 เดือนนี่ก็ทะลุ 100 เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ มื้อนี้ก็ประมาณนี้แหละเนาะ มาเว้าเรื่องน้ำนมหมู <laughs> จังใดก็ฝากไลค์ กดไลค์ กดติดตามช่องแม่กุ้งนิภาพร จันทเกียรตินำแน่เด้อจ้ะ เดี๋ยวจะหาเรื่องหมูๆ เนาะมาเล่าให้ฟัง หลายพี่น้อง เรื่องหมูนี่ พูดไม่จบเนาะพี่น้องเนาะ รายละเอียดเยอะ สวัสดีจ้า